สวัสดีค่ะ โอ้ตายทะเลาะกับกล้องแป๊บ สวัสดีนะคะ เมามอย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  วันนี้มาแบบเร่งด่วนอีกละคลิปเร่งด่วน เพราะว่าวันนี้เข้างานนะคะ 11:30นั่นแปลว่า 10:30ฉันจะต้องออกจากบ้านแล้วมันก็จะมีเวลานิดหน่อย ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเมากันได้นิดหน่อย เมานิดๆนะเมานิดๆนะระหว่างนั้นนะคะ เราก็จะแบบแต่งหน้าทำผมอะไรของเราไปเลยนะวันนี้ก็แต่งหน้าธรรมดาธรรมดาเนาะไม่ได้จัดจ้านอะไรนะคะ เพราะว่า ทำงานอะไม่ได้อะไรมากมาย ไป ล้างจานยกกับข้าว <laughs> เมานิดเมาเลยดีกว่า เดี๋ยวจะไม่มีเวลาเนาะเมาสำหรับคนที่แบบอาจจะมาไม่ทันก็เดี๋ยวค่อยค่อยดูตอนหลังนะเราดูย้อนเอาคือเมื่อวานนะคะ ที่เคยที่โพสต์คลิปไปว่าเราอ่ะจะไปเรียนเต้นใช่ไหม แล้วก็ เมื่อวานนี้เราก็ได้ไปทดลองแล้วนะคะ แล้วก็ ลงไปแล้วด้วย ลงเรียนไปแล้วเมื่อวานเนี่ย ใจร้อน ลงเรียนไปแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็เมื่อวานเนี้ยเราไป ลองเป็นตอนแรก จะไปลง สวัสดีมาทันมาทันตอนแรกจะไปลงแบบ K-pop ตอนแรกจะไป K-pop แต่ว่าไปดูในคลิปวิดีโอแล้วก็แบบเอ๊ะรู้สึกว่าเราจะถูกใจกับการเต้นแบบ สวัสดีเป็นครั้งแรกที่ทัน หล่อนตื่นเช้านะที่ไทยใช่ไหม ก็ ที่ รู้สึกว่าตัวเองจะถูกใจกับการเต้นแบบ ฮิปฮอปมากกว่า โยโย่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเฮ้ยลองอันนี้ยังสวัสดี ซิลาโบ อันนี้ฉัน ได้มาฉันได้ของเป็นของซื้อมาจากอะไรอะLucky Bag ตั้งนานแล้วอะเพิ่งจะเอามาใช้ แล้วจะบอกว่าใช้ไปแล้วนะ แม่งดีว่ะ คือมันเหมือนมันมีความเป็นโทนเนอร์ แล้วมันก็แบบมันจะเย็นๆอะแล้วแบบมันอันตัวเนี้ยเขานางว่านางกระชับรูขุมขนเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีส่วนผสมของ อ้าวไม่มีนี่หว่า นางว่านางกระชับรูอะรูขุมขนนะคะบนใบหน้า เวลาทาแล้วมันจะแบบเย็นๆอะมันจะไม่เหมือนโลชั่นอื่น ๆ ที่เราทา ก็เมื่อวานไปลองเรียนมาแล้ว มันคนละตัวกับที่ฉันใช้อันนี้นี่หว่า เมื่อวานไปลองเรียนมาแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ก็คือ เป็นคลาสทดลอง ทีนี้จริง ๆ แล้วว่าปกติคลาสทดลองเนี่ย เขาจะมีค่าเข้าไปทดลองเรียนอะรู้สึกจะ 3,500 เยนหรือไงเนี่ยแหละ แล้วเขาก็มีโปรโมชั่นช่วงเดือนนี้นะคะ ลดราคาเหลือ 1,500 เยน ฉันก็เลยแบบเออไหนลองดีอะไรเงี้ย ก็ไปลอง เมื่อวาน เขาบอกให้ไปเร็วเพราะว่ามันต้องแบบแนะนำอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหม ฉันก็แบบไม่เคยไปเนาะ ก็ขับรถไปก็รีบออกไปแหละก็ไปถึงเร็วกว่า เวลานิดหน่อย แต่ก็สมควรแล้วเพราะว่าฉันก็หลงทางนะคะขับรถไป <laughs> ก็หลงทางแบบที่จอดอยู่ตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ย เจอทางวันเวอีกงงไปอีก อะไรอย่างนี้ แล้ว พอเขาแนะนำอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จนะ มันก็จะเป็นแบบ มันจะมีคลาสหลายคลาสมากเลยที่เนี่ย มีทั้งแบบ เริ่มต้น มีประสบการณ์มานิดหน่อย0ถึง3 0ถึง1ไม่ใช่ไม่ใช่3เดือนถึง1ปี แล้วก็จะมีแบบ เก่งแบบโปรขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วก็จะมีระดับแบบว่าระดับโปรขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแล้วแต่ระดับที่เราอยากจะไปเรียนอะไรเงี้ย แต่ว่า เราก็ไม่ได้เคยมีประสบการณ์อะไรใช่ไหม เราก็เลือกแบบ อันแรกสุดนะคะ นี่ฉันจะบอกว่าฉันได้ครีมอันนี้มานะ ของ ฟังเกรุ ได้มาจากฟังเคลสวัสดีค่ะ ได้มาจากฟังเคลได้มาเพราะว่าเป็นวันเกิด แล้วเราซื้อพวกเรากิน เรากิน supplement เขาอะแล้วซื้อเยอะมั้งเขาก็เลยส่งมาให้เป็นวันเกิดให้เลือกนะคะ มันมีของให้เลือกเต็มเลยวันเกิด เราก็เลือกครีมมา เพราะว่าครีมชิเซโดอันเก่าอะที่เคยรีวิวไปอะหมดไปแล้วก็เลยแบบเออ ได้อันนี้มาก็ไหนลองใช้นะจะบอกว่าเนื้อครีมแม่งแน่นมากเลย เนื้ออย่างแน่นอะ <laughs> เอาเมาส์ต่อเรื่องคลาสเรียนนะคะ คลาสมันมีหลายหลายเลเวลหลายระดับมาก แล้วก็ พอเราทดลองเรียนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่แบบทดลองปุ๊บ แล้วตัดสินใจสมัครเลย ก็จะได้โปรโมชั่นค่าแรกเข้าจาก 20,000 กว่า รู้สึกจะลดเหลือ จาก 15,000ลดเหลือ 7,500อะไรอย่างเงี้ยแหละลดครึ่งหนึ่ง แล้วก็ค่ารายเดือนปกติเขาจะแบบเก็บค่าแรกเข้าหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ค่ารายเดือน 2 เดือนล่วงหน้า เขาก็ลดค่าแรกเข้าเหลือลดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็ ค่ารายเดือนเนี่ยเดือนแรกฟรี แล้วก็เก็บเดือนที่สองเป็นต้นไป ประมาณนั้น ก็ ลงไปแล้ว <laughs> ลงเรียนไปแล้ว เพราะว่าพอเราไปเรียนแล้วอะเรารู้สึกแบบว่าครูเขาโอไฮโยมิยุกิซังเกงกิ今日一緒にご飯行かないバイトだけど <laughs> เออ แล้วทีนี้ เขาก็ พูดถึงเรื่องเรียนพูดเมาเมาต่อเจอเพื่อนแล้วมาแต่เมาพูดถึงเรื่องเรียนก็คือเขาก็แบบว่า ให้เรียนเดือนละ4ครั้ง พอมีโปรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ มันจะมีโปรแกรมให้เลือกเว้ยว่าแบบ เลือกเรียนเดือนละกี่ครั้ง หรือว่าจะเรียนแบบโปรก็คือเดือนหนึ่งกี่ครั้งก็ได้ unlimited อะไรเงี้ยราคามันก็จะแบบไม่เท่ากัน เกงกี่เกงกี่ ราคามันก็ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็เราอะก็แบบด้วยความที่ทำงานด้วยเนาะอะไรมันก็ยุ่งๆอะค่ะ เราก็เพิ่งจะลงไปเรียน เราก็เลยเลือกเรียนแบบเดือนละ4ครั้งไปก่อน ง่ายๆ เดือนละ4ครั้ง พอเราตอนแรกเราก็เข้าใจว่าถ้าเธอเลือกที่จะเรียน เพลงฮิปฮอปเธอก็จะต้องเรียนเพลงฮิปฮอปไปสิคลาสก็จะต้องเป็นคลาสฮิปฮอปสิอันนี้ที่เราเข้าใจนะคะ แต่ว่าพอไปฟังเขาพูดแล้วอะคือไม่ใช่เว้ยเหมือนกับว่าเดือนหนึ่งอะที่เรียน4ครั้งอะมันจะเรียนอะไรก็ได้ แล้วแต่แกเลย แกจะเรียนอะไรก็ได้เดือนละ4ครั้ง สมมติว่าฉันแบบช่วงนี้ฉันไม่ว่างคลาสเวลามันไม่ตรงกับคลาสฮิปฮอปเลย แต่เวลาเสือกไปตรงกับคลาสเคป๊อป ก็ไปเรียนเคป๊อปก็ได้นะ เออ ก็ไปเรียนได้หมดอะคือมันเหมือนเป็นตั๋วอะแกแบบ4ครั้งแล้วแกจะไปเรียนอะไรก็ได้อะไรเงี้ย ฉันก็แบบเล็งไว้อยู่ว่า เออ ก็ดีนะ มันจะมีแบบ non level ด้วย non level ก็คือ อย่างเช่น คลาสซุมบ้ากับคลาสที่แบบว่าเหมือนออกกำลังเฉยๆนะคะนั้นมันก็จะแบบว่าไม่จำเป็นต้องมีเลเวลอะไร ว่าสั้น โอ้ย ไปแต่งหน้ากัน ไปแต่งหน้ากัน นี่เปิดไฟมีไฟด้วยนะ ไฮโซป่ะนะ ฉาม ยังไม่ได้รีวิวไอ้นี่เลยอะ เครื่องซักผ้า ยังไม่รีวิวเครื่องซักผ้า เพราะว่ากำลังแบบศึกษาวิธีการใช้งาน แล้วก็อยากจะรีวิวหลังจากที่ผ่านการใช้งานแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวขอเวลาอีกสักนิดนึงทำเวลาทำความเข้าใจกับมันหน่อย แกฉันเหลือเวลาอีก10นาทีอะบ้าจริงเลยอะ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยเหลือเวลาอีก10นาที แต่งหน้า เพราะเดี๋ยวต้องปั่นจักรยานไป อ่ะ เมาเลยกันแล้วกัน เมื่อวานนี้สรุปว่าไปเต้นมา ครูน่ารักมากนะคะ ครูสอนง่ายเข้าใจง่าย เพราะว่ามันเป็นคลาสเริ่มแรกด้วย ก็เข้าใจแบบโอเคเลยแหละ สอนช้าๆสำหรับเรานะ แต่ถ้าอันนี้ส่วนตัวคิดว่าถ้าคนที่แบบไม่ได้เคยเต้นอะไรเลยแบบศูนย์จริงๆ แล้วไม่ได้มีความชอบ หมายถึงแบบไม่ได้เคยเต้นอะไรมามากๆ เขาอาจจะแบบก็อาจจะตามยากนิดนึง แต่ว่าเราเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยทันอยู่ทัน <laughs> ยังพอทันอยู่ แต่ก็ไม่ได้ทันมากนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นๆ ก็ยังถือว่าช้าอยู่นะคะ แต่ก็มันเป็นครั้งแรกของเราเนาะ ก็ไม่ต้องไปคิดมาก ไปเรียนเพื่อความสนุกความบันเทิง ครูเซนเซเขาก็ยังมาบอกเลยว่า เออ นี่มาทดลองก็เต้นทันนะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ได้รับคำเยินยอให้ตัวลอยกลับบ้านไปนะคะเมื่อวานนี้ แล้ว ฉันก็ได้พบกับ แอบไปดูเขา มันตึกที่นี่มันไอโรงเรียนนี้มันก็ใหญ่เหมือนกัน มันมี2สาขานะ มีที่ ชิบูย่ามั้งอีกสาขาหนึ่งในโตเกียวอะค่ะ แล้วระบบเขาดีมากเลยอะแกแบบ ระบบแม่งโคตรดี เพราะว่าทุกอย่างทำในโทรศัพท์หมด เพราะฉะนั้นเวลาเขาเขียนว่า สิ่งของที่ต้องเอามาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องโทรศัพท์เอาต้องเอาโทรศัพท์มานะคะ ห้ามลืมโทรศัพท์ <laughs> เป็นสิ่งสำคัญ เออ แล้ว พนักงานก็น่ารักมาก คือเราอะพูดภาษาญี่ปุ่นได้ในระดับ สื่อสารไม่ได้เก่งเนาะไม่ได้เทพไม่ได้เรียนอะไรใด ๆ มาเลยนะคะ คือแบบเรียนกับ volunteer ธรรมดา แล้วก็อาศัยว่าเป็นคนแบบมีเพื่อนคนญี่ปุ่นเยอะก็แค่นั้น ก็เลยค่อนข้างมีทักษะในการเมาท์มอยหอยปิ้งอยู่ ทีนี้พอแบบเจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็มาแนะนำนู่นนี่นั่นใช่ไหม เราก็พูดกับเขาพอจะเข้าใจนะเอออันไหนที่เราไม่เข้าใจเราก็จะถามเขา แล้วพอเราตกลงที่แบบเออจะเรียนอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบ อะไรอะเหมือนข้อควรระวัง การเข้าการ cancel คลาสการจ่ายค่านู่นนี่อะไรเงี้ยเขาก็จะอธิบายใช่ไหมคะ จริง ๆ แล้วอ่ะก็คือเขาจะเอาเอกสารอันเนี้ยให้อ่านถ้าเป็นคนญี่ปุ่นนะเขาก็จะให้อ่าน แล้วก็ตกลงไหมเข้าใจไหมมีอะไรไม่เข้าใจเขาก็จะถามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าของเราอ่ะมาแบบเป็นคันจิแบบแถบลืดอย่างเงี้ยฉันก็ฟังฉันก็อ่านไม่ออกไหมอะไรเงี้ยแล้วพนักงานน่ารักมากเขาก็แบบว่าอ่านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเราอ่านไม่ออกหรอกเออเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาอ่านให้ฟังอุ๊ย น่ารักเฟอร์เขาก็อ่านให้ฉันฟัง พอเขาอ่านให้เราฟังเราก็แบบเออพอจะเข้าใจได้คือเป็นคนที่แบบอ่านเองไม่ได้แต่ว่าถ้าได้ฟังอะไรเงี้ยถ้าเขาอ่านให้ฟังอะมันยังพอเข้าใจได้ไงแล้วก็อันไหนที่เราแบบเออไม่เข้าใจจริง ๆอะไรเงี้ยเราก็จะถามแล้วเขาก็จะอธิบายให้เราแบบเป็นภาษาญี่ปุ่นที่มันง่ายขึ้นอะนะคะ ก็จะมีเรื่องกับพวก ถ้าสมัครแล้วอะไรเงี้ยร้านเนี้ยนะถ้าสมัครแล้วอะ คุณต้องเรียนกับเขาอะอย่างน้อย6เดือน คือถ้าคุณจะไม่เรียน6เดือน แล้วคุณจะยกเลิกก่อน คุณจะโดนปรับ 15,000 เยน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ตัดสินใจซะตั้งแต่ตอนแรกว่าจะอยู่ครบไหม ถ้ามึงจะอยู่ไม่ครบอะมึงโดน 15,000นะอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเออเออ เพราะก็คิดว่า ใด ๆ ซึ่งการเรียนน่ะ เราก็ควรจะลองสักครึ่งปีนั่นแหละ เราก็จะได้รู้ว่าเออมันใช่หรือมันไม่ใช่ แล้วมันก็แค่4เดือนใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าถ้าหลังจากที่เราลงเรียนไปแล้ว แล้วเราอยากจะปรับ เขาเรียกอะไร ปรับระดับคลาสนะคะ อย่างสมมติว่าฉันอยากจะไปเรียนเป็น8ครั้งต่อเดือนอะไรเงี้ย คือต้องรอให้ผ่าน2เดือนแรกไปก่อน แล้วถึงจะมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนคลาสนะคะ แล้วมันมีน้อยกว่านั้นอีกก็คือเดือนละ2ครั้ง ก็แล้วแต่ว่าความสะดวกของเราเวลาของเราอะไรเงี้ยว่างมีเวลามากว่างมากน้อยแค่ไหนประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ค่าเรียนเนี่ยเดือนละ ขอฉันดูเวลาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปไม่ทันทำงาน ค่าเรียนเนี่ยเดือนละหมื่นกว่าเยนหมื่นกว่าเยน แล้วก็มานั่งคิดเนาะนี่ฉันแบบว่ามันอยู่ตรงไอ้นี่เลยอะแก ใกล้ๆเดินทะลุข้างหลังไชน่าทาวน์ไปอะแต่วันนั้นฉันขับเมื่อวานฉันขับรถไปไงเพราะว่าก็ไม่รู้เนาะว่ามัน กลัวว่าเดินแล้วมันจะหลงอะไรเงี้ยก็เลยใช้ <laughs> ขับรถไปสรุปขับรถไปก็หลงเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามันก็ยังง่ายกว่าเนาะ แต่ก็ทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อเออมันอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยววันหลังจะลองไปแบบ เดินไปดูบ้างนะคะจะดูว่าถ้านั่งรถไฟไปเนี่ยมันเสียเงินเสียอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่า นี่ก็นั่งคิดนะว่าระหว่างขับรถไปเสียค่าที่จอดรถ 1,100 เยนกับนั่งรถไฟไปฉันจะเสียค่ารถไฟไปกลับเท่าไหร่คือไอ้ขับรถไปเองมันก็สะดวกอะนะเสื้อผ้าอะไรแบบเราก็เนาะมันไม่หนาวด้วยอะช่วงนี้มันหนาวๆมันก็ไม่หนาวมันก็สบายดีถ้านั่งรถไฟไปกันไหนจะต้องเดิน ต้องเดินต้องจากจักรยานจากบ้านไปอีก อะไรเงี้ยก็แอบวุ่นวายนิดหน่อย แล้วค่าน้ำมันก็ไม่แคร์ไหมผัวจ่าย <laughs> เนอะ ไหมมีที่ปั๊มคิ้วแล้วชีวิตดีเร็วเชียวแต่งหน้าง่ายๆนะคะ อ่อนๆไหมสีชมพูนี่ใช้ของจิวจวด ตลับเดียว เหนียวไปทั้งปี ช่วงนี้อากาศเริ่มดีเริ่มเย็นแล้วก็เริ่มหนาว ที่ไทยเป็นอย่างไรกันบ้างร้อนอบอ้าว กรีดอายไลเนอร์ ไม่ได้ทาไอ้นี่มาเกือบอาทิตย์แล้วนะเนี่ย ไอ้ เซรั่มขนตายาวอะ ขนมันยาวจริงนะแกแต่ว่า มันไม่หนาว่ะเนาะ คุณดิบใช้ที่ปั๊มคิ้วยี่ห้ออะไรคะอันนี้เหรอ อันเนี้ย Kiss อะไรวะเนี่ย Kiss New York มันจะมีสองแบบนะคะหมายถึงว่าทรงของคิ้วอะมันจะมีสองแบบก็คือ ทรงเกาหลีนะคะอันนี้ที่เราใช้คือทรงเกาหลีนะสังเกตได้ว่ามันจะแบบตรงอย่างนี้เลย ซึ่งจริงๆก็เอาจริงๆนะพูดตรงๆนะเราไม่ค่อยชอบทรงนี้เท่าไหร่ <laughs> เราชอบทรง ทรงแบบทรงเขาเรียกทรงคันศรที่ขึ้นแล้วลงตรงนี้นิดนึงแต่ว่ามันหมดไปแล้วอันนั้นน่ะมันเขาเรียกอะไรมันไม่ได้หมดมันปั๊มแล้วมันไม่ค่อยติด น่าจะเก่าแหละเราก็เลยเอาอันนี้มาใช้ก่อนเดี๋ยวถ้าอันนี้พังก็จะไปซื้อ ทรงที่เป็นแบบเดิมมาใช้นะคะทรงที่มันเป็นคันศรแล้วสีก็มีหลาย3สีมั้ง สีน้ำตาลสีดำ อันนี้ฉันใช้สีอะไรวะ อันนี้อ้าว อันนี้ฉันใช้ natural brown natural brown นะคะ มันช่วยให้ชีวิตแบบ ง่ายขึ้นอะ <laughs> พอวาดเองก็จะใช้เวลานานหน่อย ดูดิ ขนาดฉันกรีดอายไลเนอร์ฉันยังใช้เวลานานเลยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าฉันต้องเอาเวลาที่มาเขียนคิ้วเนี่ย กรีดอายไลเนอร์ แล้วก็ปัดขนตา โอ้ ลืมเมาท์เลยว่าฉันซื้อไอ้นี่มาลอง Can Make นะคะ มาสคาร่าของ Can Make แล้วก็มาสคาร่าของ DUP ป่ะ DUPI D อะไรวะ DUP ใช่ DUP คือซื้อมาสองอันแล้วอยากจะรู้ว่าของถูกกับของแพงมันต่างกันยังไง ก็คือไอ้ DUP เนี่ยเท่าที่ลองใช้นะคะ อันเนี้ยรุ่น Perfect Extension for Curl ก็ยาว สมราคา แต่ว่าไม่ได้หนา มันก็จะยาวขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องของความหนามันจะไม่ได้หนามาก แต่ถ้าของ Can Make อะ มันจะยาวด้วย แล้วก็เพิ่มความหนาให้ด้วย ทีนี้ขนตาเราอะตั้งแต่เราใช้ไอเซรั่มอะค่ะ ขนตามันก็ยาวขึ้นใช่ปะเอาจริง ๆ ดูดิ เนี่ยปัดครั้งเดียวก็อยู่แล้วนะ นะ ปัดทีเดียวก็เอาอยู่แต่ว่า ไม่เป็นคนที่ไม่พึงพอใจ อยากให้มันหนากว่านี้นิดนึง เพราะว่าเซรั่มมันนั้นมันช่วยแค่เรื่องขนตายาว มันไม่ได้ช่วยเรื่องขนตาหนา ก็เลยอยากอันนี้ปัดของ Can Make ซ้ำนะ อีกสักที อันนี้ใช้รุ่น Quick Lash Curl Long ต้องยืด <laughs> ต้องยืดกันสุดแขนนะคะ นี่ แล้วก็พอละ หลังจากนั้นก็ทาปาก ที่ไทยอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง ที่ไทยอากาศไม่เหมือนกันสวัสดิ์ร้อนๆหนาวๆซื้ออายไลเนอร์ของ Can Make ตามพี่ดิบรอของมาส่งอยู่ ดี เชื่อฉัน ไม่มีปลอมใช่ไหมที่ไทยอ่ะ คงไม่มีอ่ะเนาะ <laughs> คงไม่มีปลอมอ่ะนะ เดี๋ยววันนี้ก็ไปทำงาน แล้วก็รีบกลับนะ เพราะว่าต้องไปรับน้องกาย แล้วก็จะบอกว่าไอ้โรงเรียนเต้นอันนั้นน่ะ มันจองทุกอย่างผ่านออนไลน์หมดเลยอะดีดีคือแบบทำทุกอย่างได้ออนไลน์หมด เวลาไปถึงก็แบบมี QR code ของตัวเองไว้แล้วก็แบบปี๊ดสแตมป์อะไรเงี้ย เออ แล้วก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงมารอเต้น เมื่อวานไปก็แบบ ก็มี อีฉันน่าจะแก่สุดแล้วแหละ แล้วนอกนั้นก็จะดูเหมือนเป็นแบบ เหมือนเด็กมหาลัยอะค่ะ ดูทรงไม่น่าจะมีแม่บ้านนะ น่าจะฉันคนเดียวนี่แหละ มันอาจจะเป็นเพราะมันเป็นคลาสตอนกลางคืนด้วยแหละ ถ้าเป็นคลาสตอนกลางวันน่ะ ไม่แน่อาจจะมีแม่บ้านอยู่ เด็กๆเลิกเรียนออนไลน์หรือยัง เลิกแล้ว เขาไม่เรียนออนไลน์กันแล้วที่ญี่ปุ่นอ่ะ เขาไปเรียนกันปกติแล้ว อาจจะมีบ้างนะ ไม่รู้สิ บางถ้าระดับมหาลัยอ่ะ อาจจะมีบ้าง แต่ว่า โรงเรียนทั่วไปไม่เรียนออนไลน์แล้วนะคะ เขาไปโรงเรียนกันปกติแล้ว เพราะว่าตอนนี้เหมือนที่ญี่ปุ่นมันก็แบบ เริ่มจะดีขึ้นแล้วไง คนติดก็แบบไม่ค่อยเยอะ แล้วก็นี่เพื่อนเมาท์มอยมานะ ว่าเพื่อนฉันที่ทำงานน่ะ สามีนางไปทำงานที่อเมริกา แล้วก็เพิ่งจะกลับมาใช่ปะ นางก็บอกว่า เออ ตอนเนี้ยที่ญี่ปุ่นน่ะ ก็ค่อนข้างแบบเข้มงวดมากขึ้นนะ เมื่อก่อนมันจะไม่ค่อยเข้มงวดอะไรไง ญี่ปุ่นน่ะ มันจะแบบว่าขอความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เพื่อนฉันมาเมาท์ให้ฟัง เพื่อนบอกว่าไม่ได้ขอความร่วมมือแล้วนะ พอมาถึงปุ๊บจับ ไปอยู่โรงแรมเลย แยกต่างหากไปเลย 3 วันก่อน แล้วก็ ตรวจ PCR อะไรอย่างเงี้ย แยกไป 3 วัน แล้วหลังจากนั้นก็ ต้องกักเองต่างหากอีกประมาณ 1 หรือ 2 อาทิตย์ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เขาให้เฉพาะคนญี่ปุ่นเข้า เพราะฉะนั้นค่าโรงแรมค่าอะไรใดๆก็คือทั้งหมด บอญี่ปุ่นจ่ายนะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นจ่าย คนญี่ปุ่นไม่ต้องจ่ายเอง เพื่อนก็มาเมาให้ฟังไปแล้วทุกคน 30 นาทีแล้ว ก็เมาท์มอยเมาท์มอยมา เดี๋ยวเอาไว้เมาท์กันวันหลังอีกว่าเดี๋ยวฉันไปเต้นมาแล้ว แล้วแบบความคืบหน้าอะไรมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หวังว่า จะสนุกแหละ เออ ฉันก็แบบไปแล้วก็ happy อ่ะดี <laughs> happy อ่ะ มีความสุขอ่ะ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะแบบดูเราแล้ว แล้วก็แบบเออลองหาอะไรที่ตัวเองชอบ แล้วก็ลองทำดูนะ หาความสุขให้ตัวเอง มีความสุข คิดว่าตัวเองมีความสุขตรงไหน เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น อย่าลืมนะ บ๊ายบาย ไปทำงานก่อน เมาท์มอย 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 สวัสดีค่ะ